วันนี้มาแจกสูตรกิมจิสูตรคีโตกันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก แค่มีซอสทำกิมจิสำเร็จรูปเนี่ยก็สามารถทำทานได้ง่ายๆที่บ้านแล้วค่ะ เริ่มแรกเนี่ยก็จะมาเตรียมในส่วนผักกันก่อน ก็จะมีเป็นแตงกวาญี่ปุ่น แครอท และก็ต้นหอม ในแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยมุกจะหมักด้วยเกลือก่อน ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสามสิบ นาที จากนั้นก็จะมาหั่นแครอทกับต้นหอมเลยนะคะ พอเตรียมผักทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่ลงไปในถ้วยแล้วก็ทีเด็ดความอร่อยเนี่ยก็จะอยู่ที่ซอสทำกิมจิสำเร็จรูปรสดั้งเดิมของคีโตดี้เลยค่ะ ใส่ซอสนี้ลงไปในผักได้เลยนะคะ ซึ่งตัวซอสเนี่ยเขาก็จะมาแบบสำเร็จรูปมาแล้วคือสะดวกมากๆ จะหมักผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย จากนั้นก็จะเก็บใส่ขวดโหลหรือว่ากล่องที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นได้เลย กิมจิที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีรสชาติเปรี้ยว คือสามารถทานได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการให้มีความเปรี้ยวมากขึ้นก็สามารถหมักต่อในตู้เย็นได้เลย เป็นอีกเมนูที่ทำง่ายมากๆ สามารถนำมาทานเป็นกับข้าวได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ